ใครปิ๋ว ใครเปรี้ยงส่องเหล่านักชกจาก Road to ONE
รายการ Road to ONE Thailand นะครับเวทีเฟ้นหาดาวรุ่งมวยไทยขึ้นสู่เวทีระดับโลกอย่าง ONE Championship เริ่มต้นซีซั่นแรกในปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ต่อเนื่องซีซั่นสอง ในอีกหนึ่งปีถัดมานะครับซึ่งผู้ที่ชนะนะครับจะได้รับสัญญาเข้าไปชกในศึกวันใหญ่นะครับได้เงิน หนึ่งแสน เหรียญสหรัฐหรือราว สามจุดสี่ ล้านบาท MGR Sport ในคลิปนี้นะครับจะย้อนไปดูว่าผู้ชนะจาก Road to ONE Thailand นั้นที่ผ่านมามีใครกันบ้างและผลงานของพวกเขาเป็นอย่างไรครับ
เริ่มกันที่ยอดภูผาวิมานแอร์ครับที่เก็บชัยชนะในรุ่นเฟเธอร์เวทโดยการเอาชนะน็อกหยกไทยขุนศึกมวยไทยในรอบชิงได้รับโอกาสขึ้นชกในศึกวันลุมพินีต่อเนื่องโดยสี่ไฟต์แรกครับเดินหน้าเก็บชัยทั้งสี่ไฟต์ก่อนที่ฟอร์มช่วงหลังจะตกลงไปพ่ายสามไฟต์รวดโดยในอีกสองไฟต์ต่อมานะครับเขาชนะหนึ่งและแพ้หนึ่งด้วยฟอร์มการชกที่ยังไม่คงเส้นคงวาทำให้เขายังไม่ได้ถูกใส่ชื่อเข้าไปชกในศึก ONE Fight Night เสียทีซึ่งก็ต้องมาดูกันครับว่าหลังจากนี้ยอดภูผาจะกลับคืนสู่ฟอร์มเก่งของตัวเองเหมือนช่วงแรกได้หรือไม่ คนต่อมายอดกำปั้นในรุ่นฟลายเวทอย่างเด็ดดวงเล็กสอสมหมายที่ปัจจุบันเปลี่ยนมาใช้นามสกุลวันของโอม เอ็ม บี เค ถือว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในศึกวันลุมพินีเก็บชัยสี่ไฟต์รวดและได้รับโอกาสไปโชว์ฝีมือในศึก ONE Fight Night มาแล้วสองครั้งเก็บชัยได้หนึ่งไฟต์ก่อนที่ล่าสุดจะพ่ายต่อนักรบแฟร์เทคโดยเด็ดดวงเล็กยังคงต้องทำฟอร์มของตัวเองให้ดีกว่านี้หากหวังจะได้รับโอกาสชิงเข็มขัดแชมป์โลกมวยไทยรุ่นฟลายเวท ต่อกันที่เซเลสฮันเซนกำปั้นสาวที่คว้าแชมป์ Road to ONE ในรุ่นอะตอมเวทหญิงต้องบอกว่าเธอคนนี้ฟอร์มยังไม่เปรี้ยงปร้างเท่าไหร่โดยรวมการขึ้นชกทั้งในวันลุมพินีและ ONE Fight Night ทั้งหมดหกไฟต์ชนะสามแพ้สามซึ่งย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เธอประเดิมเก็บชัยชนะสองไฟต์รวดก่อนที่จะพ่ายรัวๆในอีกสามไฟต์ต่อมาแต่ว่าล่าสุดคืนฟอร์มเก่งเอาชนะมาซามิจากญี่ปุ่นในศึกวันลุมพินีหกสิบเก้า ขยับมาที่ผู้ชนะใน Road to ONE ซีซั่นที่สองเริ่มจากนนทชัยจิตเมืองนนท์ขุนเข่าแดนใต้วัย ยี่สิบสี่ ปีจากชุมพรผู้ชนะในรุ่น หกสิบแปด กิโลกรัมเอาชนะน็อกเพื่อไทยพอพนมพรในรอบชิงคว้าสัญญาวันได้อย่างยอดเยี่ยมโดยนักชกรายนี้ครับเปิดตัวในวันลุมพินีไปแล้วหนึ่งไฟต์ก่อนจะเอาชนะคะแนนอย่างเป็นเอกฉันท์เหนืออเลซิโอมาลาเทสตาจากอิตาลีเมื่อต้นเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา คนต่อมาเก้าแต้มแฟร์เทคดาวรุ่งพุ่งแรงวัย สิบเก้า ปีเป็นผู้ชนะใน Road to ONE ซีซั่นที่สองรุ่น ห้าสิบแปด กิโลกรัมได้ขึ้นโชว์ฝีมือในวันลุมพินีแล้ว สองไฟต์เริ่มจากพ่ายคะแนนให้กับสุดยอดกำปั้นอุซเบกิสถานอย่างอัสลามจอนออติคอฟก่อนจะคืนฟอร์มเก่งเอาชนะ ที เค โอ วันเผด็จลูกสวนในศึกวันลุมพินี หกสิบหก ปิดท้ายกันที่เชียร์โคเฮน นักชกสาววัย ยี่สิบสาม ปีจากอิสราเอล ที่เป็นผู้ชนะในรุ่น ห้าสิบสาม กิโลกรัมหญิง โชว์ฟอร์มได้อย่างสวยหรูครับ เมื่อได้รับสัญญานักกีฬา ONE เดินหน้าเก็บชัย สาม ไฟต์รวด เริ่มจากเอาชนะ ที เค โอ เทโลโดวาคิริโลวาในศึก ONE Fight Night ยี่สิบ ต่อด้วยการเอาชนะคะแนนเอกฉันท์เหนือฟรานซิสกาเวราในศึก ONE ลุมพินี เจ็ดสิบห้า และปราบเอมี่เพอร์นีในศึก ONE Fight Night ยี่สิบห้า
และนี่ก็คือ หก นักชกที่คว้าสัญญา ONE ใหญ่นะครับจากการเป็นผู้ชนะเลิศในศึก Road to ONE เวลานี้ครับศึก Road to ONE ซีซั่น สาม เปิดฉากขึ้นแล้วนะครับเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับแล้วก็อีกไม่กี่สัปดาห์เราก็จะได้รู้กันแล้วว่าใครจะเป็นผู้ชนะในแต่ละรุ่นที่สำคัญพวกเขาจะคว้าสัญญานักกีฬา ONE นะครับมูลค่า หนึ่งแสน เหรียญสหรัฐไปครองด้วยล่ะครับ